เหม็นมัน
พ่อไลฟ์ได้ไหมคะ
หน้าหมูเนี่ย
ได้ไหมคะ
ได้ไหมคะ ทำไมได้แล้วใส่หน้า
ตกลงได้หรือไม่ได้คะ
โอ๊ยแซว โอ๊ย
ทำดั้งมาหรือเปล่าเนี่ย
มันไม่ได้ชนดั้งมันชนตรงปาก
ดั้งหักแน่ๆเลยเนี่ย
โอ๊ย เลือดไหลแล้วเนี่ย เจ็บเลยขอโทษยังอ่ะ ขอโทษอย่างนี้สิทำอย่างนี้ขอโทษค่ะ
เขาพูดว่าขอโทษนะเมื่อกี้
อันนี้อะไรรีวิวสิ
อันนี้อะไรคะ
ไหนโชว์สิทำอย่างนี้ครีมทามือค่ะ โชว์สิ ทามือค่ะ พูดด้วย อันนี้ครีมทามือค่ะ อันนี้เป็นทำอย่างนี้ด้วยอัญญา ทามือค่ะ
<laughs>
หอมนะคะไหนพูดสิหอมนะคะ หอมไหมคะ หอมไหมคะไหนลองดมสิคะ ดมสิลูกหอมไหม หอมไหมคะ
ไม่เอา
หอมไหมคะ
ไหนไม่กินอะไรอ่ะ เขาเขียนว่าเหมือนกลิ่นแบบไอศครีมอ่ะ เอ้ยเหมือนยาสีฟันเลยอ่ะ เอาอามาบีบให้พอบีบให้นิดนึงอ่ะทา
บีบ ปึ้งอ่ะทาทาทาถูถู
ถู
ไม่ใช่
ไม่ใช่
มันเป็นครีมทามือลูก ไอ้อ้วน ทำอย่างนี้ ทำอย่างนี้ อ่ะไหนดมซิหอมไหมคะ
ดำมือสิดำมือ
หอมไหมคะ
วาวา วาวามานั่งกับพ่อไหม นั่งกับพ่อไหมลูก เอาเหรอ <laughs> เอาทาหน้าไปหมดแล้ว
เอาไปหลอกมามีนะหลอกมามีนะ
อุ้ย
เขาจะเอาไดโนเสาร์มาหลอก
โอ๊ยมันมีกลัว
เอาอันนี้ อุ้ยอุ้ยมันมีกลัว
นึกว่ามันมีกลัวแต่ตุ๊กแกเหรอ อุ้ย
ไหนหลอกพ่อไหม เอาสวัสดีค่ะ เอ้ยใส่แว่นด้วย ไหนอัญญาใส่แว่นด้วยสิ อัญญาใส่แว่นด้วย โอ้ <laughs> เจ้าอ้วน อุ้ยตกเลย พี่ไดโนเสาร์หล่น
เนี่ยยาเขา ตัวสูงกว่าไอวาเยอะเหมือนกันนะ
อุ้ย อุ้ย
ไหนเต้นเพลงพ่อหน่อยซาแต่แบบสั้นๆก็ยังไม่ค่อยมั่นใจ
เอาเลยยาเร็วเชิบเชิบที่ทำไง
ซาแต่แบบสั้นๆก็ยังไม่ค่อยแล้วเตรียมตัวเตรียมตัว
เดี๋ยว เขิน
เคยเจออาแดนยังเนี่ยสองคนนี้เอ้ยเคยเจอแล้วเดี๋ยวนะ
เจอแป๊บแป๊บเอง
แต่ไม่เคยเจอตอนโตแล้วนะ
เจอ
เดี๋ยวอาแดนมานะ
เอาทองมาให้เนี่ย
เดี๋ยวเจออาแดนนะโอ้โหตอนนั้นยังไม่รู้เรื่องเลยไหม
โอ้ ทำอะไร ทำอะไร
ใครสีใคร
อ่ะรีวิวรีวิวรีวิว
เอามาใส่
อ่ะรีวิวทางนี้หันเนี่ยหันหน้าทางนี้อันเนี้ยอ่ะถือ
อัญญารีวิว
อ่ะถือรีวิวค่ะรีวิว
ไหนพูดสิ
รีวิวพูดสิ พูดสิเลยรีวิวพูดสิ
อะไร
เราอยากได้
รีวิว
รีวิวไหนพูดสิลูก
เร็วพูดสิ
เสื้อพูดเสื้อ
อยากเอาสีนั้นเอาสีนั้นเอาสีฟ้า
เสื้อบอกเสื้อ
อ่ะใส่ใส่ใส่
ใส่ยังไง แขน
โอ้ยลากพื้น
ชอบซะอีก อุ้ย
ไหนหันมาสิ
อุ้ย
ชอบชอบ
แขนอยู่ไหนแล้วลูก
มาไอวามา
ไอ้บ้าใส่ไหม
โอ
ใส่ใส่ใส่คนนี้เขาชอบ
้ย
แขนอยู่นั่น
ออกมาแล้ว ไหนวะหันมาหามามีสิ
ไอ้บ้าหันมาหน่อย
โอ้สวยไหม สวยไหมคะ
เนี่ย
ฉันไม่ได้กินเลย
เออกินกิน
อ๋ออ่ะเอาออกเอาออก
เอาออก
เอาออก
มามีเอาออกเหรอใครพูด
อัญญา
นี่เราทำอะไรคะ กอล์ฟเขาตีกอล์ฟหรือเปล่า
ไปไหนอะ
เขาตีกอล์ฟไหม ตีกอล์ฟ ตีกอล์ฟ one two three
อุ้ยสูงมากบีม
one two three
ชอบชอบ
one two three
เอ๊ะ
มีงูเข้าบ้านด้วยไหม
อุ้ย อุ้ย <laughs> เอลิซาบอกว่า the girl are getting more beautiful every day
แคนาดาฝนตกไหมเอลิซา
E R U E R U U E R U
แคนาดา has raining ไหม
หนูขึ้นในสองคนเลย โอ้
จริงน่า
เอาอะไรลูก
อยู่ทางนี้
อ้วน ยืนเฉยๆสัก5 วิสิอ้วน
เอาตัวที่อ้วนใส่ ตัวที่อ้วนใส่เมื่อกี้ไม่ขายอะค่ะ
ตัวไหน
ขอรหัสเลยค่ะรีวิวน่าเอฟมาก
จะประมูลค่ะประมูลเลย
<laughs>
จะประมูล
ฮะใจเย็น
อัญญา so funny yes หนังสือมานีซื้อที่ไหนใช่ไหม มามีฝากอีเจี๊ยบอีเจี๊ยบน่าจะซื้อจากใน Shopee นะคะ ลองไป search ดูนะหนังสือแบบเรียนภาษาไทย
Shopee มีทุกอย่าง
คือออยได้ยินว่าเดี๋ยวนี้มันหาซื้อไม่ได้ไงแล้วมันก็ไม่ใช่แบบดั้งเดิมอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ออยได้ยินจากผู้ปกครองท่านอื่นนะ แล้วพอดีว่าน้องสาวมามีไปเจอมามามีก็เลยฝากเขาซื้อมาเพราะเดี๋ยวจะเอาไว้สอนทีพีแล้วก็ว้าย โอ๊ยตายแล้วน้องพีหนูทับน้องลูกดูน้องหน่อยเร็วดูน้องหน่อยน้องพี
ก่อนน้องก่อนน้องเร็วก่อน
ดูน้องหน่อยเมื่อกี้หนูเตะหัวน้อง บีมถือดิ
ไม่เป็นไรลูกพี่ทำไม่เห็น
โอ้
หนูเดินไม่ดูน้องเลยลูก โอ้น้องสิหนูโอ้น้อง
ไม่ได้ตั้งใจ
โอ้น้องสิโอ้ให้น้องหายเงียบเงียบเลยนะ
โอ้โอ้โอ้เลย
หนูไม่ได้ตั้งใจหนูก็ต้องขอโทษลูก
ให้น้องเงียบเลยนะโอ้ให้น้องเงียบ
โอ้น้องโอ้น้องก่อนโอ้อีกทีนึง
เมื่อกี้เขาโอแล้วเขามาโอแล้ว
ไม่ได้ตั้งใจยิ่งโอ๋ใหญ่เลย
เนี่ยน้องใหญ่เลยเนี่ย
หอมน้องยัง
โอ้เจ็บตรงไหนเจ็บตรงไหนเจ็บตรงไหนชี้ซิ
โอ้โอ้จุ๊บจุ๊บเลยน้องเจ็บเนี่ย
หนูเตะแล้วหนูก็ทับน้องไปด้วยอะลูก
โอ้ยว่า
ไอวาไอวาเขาชอบโอมากสมมติว่าถ้าเขาเป็นอะไรนิดนึงอะถ้าพี่ไปโอเขาก็จะหายเลย ชอบมากเขาชอบโอชอบแบบให้กอด
ดูสิพี่แอมมาโอบปุ๊บหายเลย พี่แอมมามีพลังวิเศษ
เก่งจังเลยพี่ไอวา
ทำเคสไหมลูก โดนเตะไหม
หายแล้ว
อะไรอ่ะเราอ่ะ
ใส่ได้
เราเนี่ยนะ